ไปดูบรรยากาศของการเปิดเรียนของโรงเรียนที่จังหวัดสตูลกันหน่อยครับ ปีนี้ต้องบอกว่าพิเศษ เพราะว่ามีโอกาสได้เห็นเด็กชาวมานินะครับที่ตัดสินใจมาสมัครเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา นี่จะถือว่าเป็นการช่วยเปิดโอกาสทางด้านการศึกษาให้กับเด็กๆกลุ่มชาติพันธุ์ครับ นักเรียนชาวมานินั่งรถสามล้อพ่วงนี่ครับนั่งกันมาแล้ว เจ็ด กิโลเมตรครับมาที่โรงเรียนบ้านวังสายทองหมู่ที่สี่ตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลเพื่อมาสมัครเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จนถึงปีที่หนึ่งถึงสี่นะครับแต่กว่าที่จะมาถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าคุณณัฐนันท์อมเพียรเป็นคุณครูจิตอาสาก็ต้องใช้เวลาว่างเข้าไปในป่าเพื่อไปสอนหนังสือให้กับเด็กๆกลุ่มนี้ทั้งพื้นฐานภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์เพื่อปรับความรู้พื้นฐานก่อนที่จะมาเรียนระดับชั้นประถมศึกษาที่นี่ครับจริงๆมีเด็กชาวมานิแปดคนที่มีความตั้งใจจะมาสมัครเรียนแต่ปีนี้มีความพร้อมสี่คนครับก็คือน้องเปียน้องปุยน้องฝนแล้วก็น้องเจี๊ยบ ครูนัทก็บอกว่าที่ผ่านมาเด็กๆชาวมานิมีความขยันและกระตือรือร้นจึงคาดหวังว่าหากเรียนจบจะสามารถกลับมาสอนน้องๆที่อยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์ในชนเผ่าได้และการศึกษาก็จะเป็นเกราะที่ช่วยป้องกันคนที่อาจจะไม่ประสงค์ดีทำให้พวกเขาสามารถดำเนินชีวิตในสังคมภายนอกได้ครับ
อยากช่วยเขาจริงๆค่ะให้เด็กได้มีความรู้อ่านออกเขียนได้ แต่สามารถไปต่อไปเรียนสามารถมีอาชีพ อาชีพที่ เหมือนเด็กคนอื่นที่อยู่ในเมืองค่ะ
ตัวเราเองก็ยังไม่รอด ด้านนายพีรพัฒน์เงินเจริญในอำเภอละงูบอกว่าการศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กทุกคนนะครับ สองสาม ปีที่แล้วทางอำเภอละงูรวมถึงอำเภอทุ่งว่าอำเภอควนกาหลงเนี่ยก็สำรวจทั้งหมดพร้อมเร่งออกบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็นำเด็กเข้าสู่ระบบการศึกษาและทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอชอำเภอก็เตรียมดำเนินการเรื่องระบบสาธารณสุขต่อไปนอกจากนี้เตรียมไปดูเรื่องที่ดินทำกินของคนกลุ่มนี้ด้วย สำหรับโรงเรียนบ้านวังสายทองแห่งนี้ก็รับนักเรียนชาวมานิเป็นนักเรียนรุ่นที่สองแล้วนะครับและคุณครูผู้สอนก็มีความถนัดความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสอนอยู่แล้วเบื้องต้นคุณครูจะทำการสอนและประเมินผู้เรียนถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลและพื้นฐานการศึกษาจากนั้นก็จะได้ปรับเปลี่ยนแผนการสอนและส่งเสริมให้มีการเรียนแบบเท่าเทียมกันเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้อย่างดีที่สุดเลยครับ